น้องกีครับใส่เข้าไปแล้วครับเอาบอลออกหลังไป หลุดทะลุไปตรงด้านปีกขวาเหลือตัวสุดท้ายแท็กทันไหมไม่ทันแล้วครับหลุดเข้าไปตรงกลางครับหมายเลขห้าคนเดิมครับ วิ่งยาวไปทันไม่ทันทันไม่ทันถึงไม่ถึง เรียบร้อยเป็นทรอย เอาแล้ว ครับหนองกี่จากบุรีรัมย์ ดูภาพช้านะฮะดูว่าถูกแจ็คเกิลยื้อแย่งกันอยู่แล้วล้มลงนั่นแหละครับ แจ็คเกิลแย่งบอลขึ้นมาได้ ปล่อยบอลแล้วถูกต้องตามกติกาครับปล่อยแล้วหยิบขึ้นมาวิ่งเข้าไปกดวางทรายครับหมายเลขห้าของ หนองกี่ครับ
ถึงหรือไม่ถึงหรือไม่ไม่สุดครับตัดกลับเข้าในใจถึงจริงๆได้หรือหญิงคนนี้เป็นลูกโทษครับ เอาไว้เลยครับเอาแล้วพี่พึ่งกดเลยพี่พึ่งมาแล้วลูกสามพี่พึ่งบังไว้ไว้ฮะมันเล่นโชว์ผ้ามานะ ลูกสามพี่พึ่งทำอะไรดี ส่งไว้เอ้าส่งมาไหน